สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ ดูจันเจ้าอยากขึ้นซาเล้งนะคะ ดู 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 เอา เอา หนูจะออกคอกมาทำไม กินไหม กินไหม กินขนมจีนไหม กินน้ำไหม เฮ้ย กินน้ำไหม กินน้ำไหม บุ้ย ตาแม่ คุณ อ่ะ ปีนคอก เฮ้ย อ่ะ พ่อหนอมมาแล้ว อ่ะ พ่อหนอมมาแล้ว อยากกินขนมจีนพุ่น มือหน่อย ฮะ บ่ ขนมจีนนะแม่นขนมไทย <laughs> ไปแล้ว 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 อุ้ย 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 พุ่น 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 อ่ะ เร็ว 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 มาขึ้นรถซาเล้งเร็วๆ มา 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 ตอนนี้แม่ครัวกำลังทำขนมจีนน้ำยาอยู่นะคะ นี่ เฮ้ย จันเจ้าขอชิมก่อน หนู เจ้าบอกว่าชิมก่อน ชิมก่อน หนูขอชิมก่อนได้ไหม เฮ้ย พุ่น เฮ้ย พุ่น อ่ะ อ่ะ เอาแม่ให้ถุงหนึ่ง เอา อ่ะ ยื้อเอา ยื้อเอา แล้วแม่หักรถไปทางพุ่นให้ เอา ถึงบ่ ถึงบ่ เฮ้ย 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 อะไรอยู่หน้ารถ หนูหิว หนูหิว อะไรอยู่หน้ารถ หนูหิว ปุ้ย เฮ้ย ดู ดู ความซนของจันเจ้าเริ่มบังเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะนี่ เปิ้น ดู ดู เฮ้ย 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 มาเตะบอลให้แม่เบิ่งหน่อย เร็ว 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 เอา เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ เตะ เตะ พุ่น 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 ไป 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 ไปเลย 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 พุ่น ดู บื้อ พุ่น ขาหน้า ขาหลัง เป็นหมด เอาขึ้นซาเล้ง เอาขึ้นซาเล้ง เขาบอกเอาขึ้นซาเล้ง เก้าอี้จักโตบ่ฮู้นะเขา ผ้าแดงตัวของพี่กรุณาให้ก็ใส่ให้เพิ่นตัวมันหนาวแล้ว เพิ่น ขอบคุณผ้าหมวกนะคะ ของพี่กรุณานะคะ ที่ให้แม่บ้านทุกหลังคา <laughs> พี่หมุนเลือกสีแดงให้เด้ ถือว่าแพงขอแดงไว้ก่อนค่ะแม่ๆ ค่ะ พุ่น ไปแล้ว ไปแล้ว หนูเอ้ย มาขึ้นซาเล้ง ไปไป แม่พาไปหาพี่ดาว พี่ดาวไปทำงานแล้ว เร็วๆ เฮ้ย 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 ขาหน้าขาหลัง ได้ลูกบอลไม่กินขนมจีนเลย ได้ลูกบอลไม่ยอมกินขนมจีนเลย เขาสั่งเก้าอี้ไปจักโต เฮ้ย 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 โชว์ เขาโชว์ เขาโชว์ เขาบอกว่าแม่อั้นไม่ได้มาดูนานแล้ว หนูโชว์ให้ดู หนูโชว์ฟุตบอลให้ดู เฮ้ย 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 โอ้ ลีลา ลีลา ดู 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 โอ้โห อ้าว แม่อั้นดู ดู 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 จะเตะเข้าโกล ตึ้ม <laughs> โอ้โห มีคนมาล็อกขาหนูไว้เหรอเนี่ย เตะไม่ได้เลย เออ เอ้ย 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 ใครล็อกขาหนูวะ ใครล็อกขาหนู โอ้ พี่เมย์เหรอ พี่เมย์ล็อกขาหนูไว้เหรอ โอ้ ล้มป่องงองเลย เฮ้ย พุ่น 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 เอาแล้ว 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 เร็ว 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 ได้ยินด้วย ได้ยินด้วย ตึบ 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 ตึ้ม เก่งจัง เก่งจัง เฮ้ย หนูจะไม่ยอมแพ้แล้ว หนูไม่ยอมแพ้พี่ดาว พี่ดาวทำได้ หนูก็ทำได้ เอา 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 พุ่น พุ่น มาเด้อ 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 อ่ะ เตะเลย เตะ อัดโก เอา เร็ว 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 ประตู หนึ่ง สอง สาม สาม ตึ้ม ฮิ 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 คนมักหยอก เฮ้ย พุ่น มีการออกเสียงอีก พุ่น เตะบ่ได้ดังใจออกเสียงอีกค่ะนี่ พุ่น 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 ขาหน้าขาหลังเป็นหมด โอ้โห ไปแล้ว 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 <laughs> อ่ะ ลูกบอลขึ้นหัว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  อ่ะ บุญ โอ้ โกรธ โกรธ โกรธลูกบอล ลูกบอลขึ้นหัวหนูได้ทำไม เออ เออ โกรธ โกรธให้ลูกบอลหางชี้เลยหนู เอาแล้ว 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 มีการมือน้อยตบไปด้วยนะ โอ้โห โอ้ พุ่น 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 <laughs> โกรธให้ลูกบอลขึ้นหัว เอาแล้ว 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 นี่ นี่ขึ้นหัวหนูทำไมวะ อุ้ย อุ้ย โอ้ พุ่น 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 เอา เอา ลูกบอล ลูกบอลขึ้นหัวหนู โอ้ นักฟุตบอลหญิงนะคะ ทีมชาติไทย เบย งัก <laughs> ตีลังกาทวน เอา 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 เฮ้ย จะออกเสียงพร้อม เสียงออกเสียงพร้อม พุ่น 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 ดู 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 ปั๊บ ปุ้ม <laughs> โอ้โอ้ โอ้ พุ่น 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 โกดให้ฟุตบอลขึ้นหัว ไม่ยอมเลย ไปแล้ว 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 จ๊ะเอ๋ อะจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ดู ดู นั่ง นั่ง นี่ นี่ <laughs> ลูกบอลไม่ไปด้วย ดู ดู มีการโกดให้ลูกฟุตบอลอีก เฮ้ย เฮ้ย นี่ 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 ไป ไป ได้แล้ว ไปแล้ว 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 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ FC ทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักด้วยนะคะ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ คือหนึ่งกำลังใจนะคะ เฮ้ย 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 รักเลิศรักน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ นะคะ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อๆ แม่ๆ ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ เว้ย บุญ บุญ อะเตะ ซ้าย ขวา ปุ๊บ ปุ๊บ <laughs> มันโพดโพเนาะ เออ คนเชียร์ก็เมื่อยล่ะ อีหล่าว่าเมื่อยติ แต่แม่อันเชียร์ซื่อก็ยังเมื่อยล่ะนี่ เฮ้ย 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 เดี๋ยวนะ หนูจะเอาลูกฟุตบอลออกจากโกดให้หนูไหม อ่ะ มา มา แม่จะเก็บลูกฟุตบอล มา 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 กด กด กดให้แม่อัน เอาลูกฟุตบอลออก กดแล้ว กดแล้ว อ่ะ กดแล้ว กดแล้ว สำหรับวิดีโอนี้นุกก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ เฮ้ย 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 โกรธมาก โกรธมาก สวัสดีค่ะ